คู่แท้ พลังแห่งรักที่เกื้อหนุน และปลุกศักยภาพสูงสุดของกันและกัน โดย Conscious Soul ผู้หญิงที่เหมาะสม คู่แท้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมทาง เธอคือพลังที่ยกระดับแก่นแท้ของผู้ชาย เมื่อเธอยืนเคียงข้างเขา เธอจะขยายความเป็นชายของเขา จุดประกายในตัวเขา ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ความรักของเธอสมบูรณ์ และไม่สั่นคลอน โอบรับทุกข้อบกพร่อง และความไม่สมบูรณ์แบบให้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา เธอรวบรวมจุดประสงค์ของวิญญาณของเธอเอง แผ่พลังของผู้หญิงที่สะท้อนตัวตนสูงสุดของเขา ในการทำเช่นนั้น เธอจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ และผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เป็นแรงบันดาลใจให้เขากล้าหาญเด็ดเดี่ยว และซื่อสัตย์ต่อเส้นทางของเขา ในทำนองเดียวกัน ผู้ชายที่เหมาะสม คู่แท้จะสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย ได้รับการมองเห็น และมีอิสระที่จะแสดงออกในทุกแง่มุมของตัวเอง เขาเป็นดั่งหินผา เป็นที่มั่นคงที่สะท้อนทั้งแสงสว่าง และความมืดมิดของเธอ โดยปราศจากการตัดสิน ความรักของเขาคือการบำรุงเลี้ยง และเสริมพลัง ส่งเสริมให้เธอโอบรับ แก่นแท้ที่แท้จริงของเธอ ด้วยความมั่นใจในสายตาของเขา ความฝันของเธอมีความสำคัญ การต่อสู้ของเธอได้รับการยอมรับ และความเข้มแข็งภายในของเธอได้รับการยกย่อง พวกเขาร่วมส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เติบโตไปร่วมกัน ที่ซึ่งทุกความท้าทายได้รับการเผชิญหน้าในฐานะทีม และที่ซึ่งการเดินทางร่วมกันของพวกเขา คือการเดินทางแห่งความแข็งแกร่ง ความจริงแท้ และจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์เหล่านี้ ความรักอยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญ มันเป็นพลังที่ไม่หยุดนิ่ง ซึ่งขับเคลื่อนวิวัฒนาการส่วนบุคคล และการเสริมพลังซึ่งกันและกัน ผู้หญิงที่เหมาะสม และผู้ชายที่เหมาะสม เปรียบเสมือนสองส่วนของสิ่งที่สมบูรณ์ แต่ละคนจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในอีกฝ่ายออกมา การเชื่อมต่อของพวกเขาไม่ได้ถูกกำหนดโดยอุดมคติผิวเผิน หรือช่วงเวลาแห่งความหลงใหล ที่หายวับไป แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ลึกซึ้งและยั่งยืนในการยกระดับซึ่งกันและกัน พวกเขาเข้าใจว่าการเป็นหุ้นส่วนที่แท้จริง หมายถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน ก้าวสู่ความเป็นตัวตนของพวกเขาอย่างเต็มที่ ไม่กลัวที่จะฝัน ที่จะต่อสู้ และในที่สุดก็จะมีชัยชนะร่วมกัน เมื่อคุณพบความผูกพันที่หายากนั้น คุณจะตระหนักว่าความรักไม่ได้เกี่ยวกับการสูญเสียตัวเองไปกับอีกคนหนึ่ง แต่เป็นการค้นพบศักยภาพที่ไม่ธรรมดาที่อยู่ภายในตัวคุณทั้งสอง สรุปความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเกื้อหนุนกันระหว่างคู่แท้ ซึ่งไม่ใช่ความรักแบบผิวเผิน แต่เป็นการส่งเสริมและผลักดันให้แต่ละฝ่ายเติบโต และค้นพบศักยภาพสูงสุดของตนเอง ความสัมพันธ์เช่นนี้ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับ การสนับสนุน และการเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาตื่นรู้ร่วมกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ
ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราที่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว